ประโยชน์ของโกรทฮอร์โมนที่ดีสำหรับทุกคน โกรทฮอร์โมนคือฮอร์โมนหลักของร่างกาย ซึ่งทำหน้าที่ดูแลการเจริญเติบโต รวมไปถึงการทำงานของทุกอวัยวะ และโกรทฮอร์โมนก็มีความสำคัญกับทุกช่วงวัย ในวัยเด็กโกรทฮอร์โมนจะทำหน้าที่กระตุ้นการเจริญเติบโต ทำให้สูงขึ้นสมวัย ส่งเสริมให้สมองมีพัฒนาการที่ดี ในวัยทำงาน โกรทฮอร์โมนจะทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และช่วยสร้างฮอร์โมนเพศ ส่วนในผู้สูงอายุ โกรทฮอร์โมนจะช่วยทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉง และช่วยคงความเป็นหนุ่มสาวไม่ให้แก่ก่อนวัย ถึงแม้โกรทฮอร์โมนจะเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายสามารถสร้างได้เองตลอดเวลา แต่ช่วงเวลาหลักที่ร่างกายสามารถสร้างได้ดีที่สุดก็คือ ช่วงเวลาที่นอนหลับสนิทในตอนกลางคืน โดยเฉพาะในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ดังนั้นจึงควรเข้านอนก่อน 5 ทุ่ม ส่วนเทคนิคอื่นๆ ในการช่วยให้ร่างกายสร้างโกรทฮอร์โมนได้ดีขึ้นที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำก็คือ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีปริมาณโปรตีนสูง เช่นปลา ไข่แดง และเนื้อแดง ลดการรับประทานอาหารหวานจัด และลดความเครียด เพราะอินซูลินและฮอร์โมนคอร์ติซอลจะยับยั้งการหลั่งโกรทฮอร์โมนในทั้งวันของร่างกายได้ และสุดท้ายสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายสร้างโกรทฮอร์โมนได้ดียิ่งขึ้นก็คือ การเสริมด้วยกรดอะมิโน ซึ่งมีผลการศึกษาพบว่าผู้ที่ใช้อาร์จินีน 1,500 มิลลิกรัม ร่วมกับไลซีนอีก 1,500 มิลลิกรัม จะช่วยสามารถเพิ่มระดับโกรทฮอร์โมนได้ดีกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทาน ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.